สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Bean Boozled Challenge นะคะ อย่างที่ชื่อคลิปบอกไว้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแกะ bubble wrap ออกแล้วนะคะ
ค่ะก็ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่ารสไหนมีรสอะไรกันบ้างค่ะ ถุงเท้าเน่าคู่กับ Tutti Frutti รสหญ้าคู่กับมะนาวรสไข่เน่าคู่กับป๊อปคอร์นเนยรสยาสีฟันคู่กับบลูเบอร์รี่รสอ้วกคู่กับรสพีช รสอาหารสุนัขกับช็อกโกแลตพุดดิ้ง รสขี้มูกแห้งกับรสลูกแพร รส ชีสขึ้นรากับข้าวโพดคาราเมล รสผ้าเช็ดตูดเด็กกับรสมะพร้าว รส สกังสเปรย์กับชะเอมนะคะ licorice นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
มี
ที่เสริมก็คือทิชชู่ น้ำเปล่า นะคะ น้ำเปล่า แล้วก็ ช็อกโกแลตนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้วยคายนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์จริงๆเลย
นี่เหมือน
เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้มันเป็น Bean Boozled นะคะ มันไม่ใช่ Bertie Bott นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทใส่กันตรงให้ก็เรียงเสร็จแล้ว
ค่ะชื่อกัน
เดี๋ยวเรามาเริ่มรสแรกกันเลย เราขอสีขาวก่อน เอาเม็ดนี้ละกันเนาะ จะมีผ้าเช็ดตูดเด็กกับ มะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย มะพร้าวอร่อยมันหวานหวาน
อ้าว
หวานเกิน นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสีต่อไปกันเลยสีฟ้ากัน
เอาเลยค่ะ
นี่เอาอันนี้ จะมียาสีฟันกับเบอร์รี่บลูหรือว่าบลูเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย ยาสีฟัน ไอ เหมือนยาสีฟันอันเนี้ย ดาลี่อ่ะ ใช่เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อไปกันเขียว
เอาสีค่ะ
จะมี มะนาวกับ หญ้านะคะ คือถ้าใครแบบเคยเล่นนะ แล้วดูตรงเม็ดมันจะมีอันนี้ มีภาษาอะไรไม่รู้เขียนเอาไว้
แบบหนึ่ง
เขียนว่า เจลลี่อะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ
เม็ดนี้นะคะเลย
หญ้ามันแดะ เดี๋ยวเราคลายกันก่อนสีต่อไปกัน
มาเริ่มนะ
เราจะเอาอันนี้ มันจะมีอาหารหมากับช็อกโกแลตพุดดิ้ง มี2เม็ดเท่านั้นนะคะ สีแบบถั่วแดง เอาเม็ดนี้แล้วกันเนาะ มันดูมืดๆดี <laughs> นี่แบบถั่วแดงเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ มันคืออาหารหมา แบบกัดไม่ถึงไม่ได้กัดเลยอะ คือแบบกัดครึ่งเม็ดเองอะ มันก็แบบอาหารหมาเลยอะ
อีกเม็ด
โอเคหนึ่งดูกัน ช็อกโกแลตพุดดิ้ง อร่อยอร่อยช็อกโกแลตจริงๆอะแต่มันไม่ได้เป็นพุดดิ้ง
สรุปช็อก
โอเคค่ะ เรามาเริ่มสีต่อไปกัน
เอา
สีนี้จะมี Stinky Sock กับ Tutti Frutti นะคะ ก็คือถุงเท้าเน่ากับ อะไรนะ ผลไม้รวม เดี๋ยวเราเอานี้ค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ แปลกๆ มันไม่มีรสชาติอ่ะ เฮ้ย Tutti Frutti อร่อย อร่อยอย่างนี้เลย Tutti Frutti ค่ะ เดี๋ยวเราไปไม่ต่อไปสีนี้
เราจะไปกัน
นี่นี่นี่ค่ะ จะมีรสอะไรนะ ขี้มูกกับรสลูกแพรนะคะ โอเค เอาเม็ดนี้ละกัน จ้องมาตั้งแต่แรกละ กินเลย รสลูกแพร อร่อย
อันนี้ที่รสต่อไป
ค่ะเดี๋ยวไปกว่า มันจะมีรสชีสขึ้นลากับข้าวโพดคาราเมล เอานี้ละกันนะคะ เรามาเริ่มกินกันเลย ชีสขึ้นลา มันไม่ได้ขึ้น มันไม่ใช่ชีส มันไม่ใช่อ่ะ มันคือแบบ เคยกินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ รสดินอ่ะ อย่างนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามารสต่อไปกันรสนี้
เหลือค่ะ
รสเดียวจะมีรสไข่เน่ากับ ป๊อปคอร์นเนย ขอป๊อปคอร์นแล้วกัน เพราะมันมีรสเดียว ไข่เน่าอ่ะ
อื้อหือ
กลิ่นติดอยู่เลยอ่ะ เอากินนี่แล้วกันกลิ่นแบบไข่เน่าจริงๆเลยอ่ะ
มัน
ไม่เคยกินไข่เน่าหรอกนะ แต่ว่า แบบเราลองดมกลิ่นดูอ่ะ ใช่อ่ะ งั้น เหลือรสนี้กับรสนี้เนาะ เอารสนี้แล้วกันเนาะ จะมีอ้วกกับ พีชนะคะ เดี๋ยวมากินกัน เฮ้ย พีช ใช่เลยอ่ะ พีชมาก กลิ่นมานี้เลย อะไรนะ อะไรนะ กลิ่นผสมอาหารน่ะ ใช่ อร่อยมาก ค่ะ เหลือรสเดียวแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มมีรสสีดำเนาะ
เราก็จะกันเลย
จะมีสกังกับชะเอมนะคะ Licorice เอาเจนดิน เอาอันนี้แล้วกัน เรามาเริ่มกัน สกัง กลิ่นแบบ กลิ่นเลยอ่ะ ไม่ไหว <laughs> โอเคนะคะ
เพื่อนๆคนไหน
อยากจะลองเล่นอย่างนี้มั่งนะคะ ก็ไป ดูคลิปแกะพัสดุนะคะ พัสดุ8นะคะ แล้วก็ดูนะคะว่า ร้าน Handmade นะคะ Handmade ID นะคะ ก็ ไปดูกันได้นะ